อยู่กับอีคำแก้วภาคสามเกมใหม่ล่าสุดของ พี จี นะฮะ เริ่มเลย วันนี้เราอยู่กับแอมแฟร์ เสียงมา แอมแฟร์ครับ มีคะแนนเข้ามาหนึ่งหมื่น วัดใจกันไปเลย มันมาใหม่ๆ มันไม่น่าจะเกลือใส่นะฮะ โอ้ย scatter สี่ตัวขึ้นไปเข้าสู่ feature free game นะฮะ สี่ตัว up
You make a
สี่ up
fine statue.
มา <coughs> ไหผู้ดี เอฟเฟกต์คูณหกทำงาน กลับมาเท่าทุนนะฮะ ไปกันต่อย่า คูณสามโอ้ย ไอไอดาบกริดอะไรสักอย่าง มันน่าจะเป็นกริดแหละแหม ไม่น่าจะเป็นดาบหรอก มันดูสั้นๆเซียวลิมป่วยต่อ <laughs> ลิปมีสั้นหลีกิมห่วง แมม เอฟเฟกต์คูณเก้า เงียบ เดี๋ยวนะลูก ให้มันดีๆหน่อยค่ะ ให้มันดีๆหน่อยค่ะ อืม
You make a
อะไรอะไร
fine
คูณสิบสองจะถูกเหรอ
statue.
มันไม่ยอมไหลว่ะ อย่ามาเกลือกับแม่นะ อย่ามาเกลือเด้อ มา แตกให้มันดีๆลูก เดือดเดือด ยี่สิบตาวัดใจไปละ ดันขึ้นไป มันถูกต่อมจะตายไหมฮะ เฮ้ย เปิดหัวมาด้วยการตายเหรอ เปิดหัวมาด้วยการตายเห รอ
You make a fine
ไม่ใช่นะ
statue.
เฮ้ย อีกคำแก้ว อีกคำแก้ว มา ยื้อชีวิตต่อไป โอ้คิงไปไหนแถวหนึ่ง มา โล โอ้ยแหม่ม ย่า เอฟเฟกต์คูณเจ็ด ยังอยู่ คูณสิบเอ็ดมา ไม่ถูกต่อวะ ยังเงียบสงันนะลูกนะ โอ้โหคูณบานเลยจะถูกเหรอเอาไห่ผู้ดีมา คูณสิบแปดครับไม่ ต่อ
You make a fine statue.
คราเครนคราเครนมีกำไรพันสี่ ให้มันดีๆหน่อยลูก ไปกันต่อครับ อืม สามตัว จะแค่ใช้สี่ตัวลูก กลับมาเท่าทุนนะฮะ ยื้อกันต่อไป สู้กันต่อไป แอมแฟมแฟมแฟ อย่างเงียบงานสิลูก โอ้ย มาก คุณแปด
You make a
ไปต่อไหมลูก
fine statue.
โอ้ยสู้ชีวิต แล้วชีวิตสู้กับคุณแปด คูณเจ็ด หายผู้ดีคูณเจ็ด คูณสี่ดันขึ้นไป อีงูผี โอ้ยมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมลูก มา เดือดแล้วครับ เพิ่งลงเกมใหม่มาเอาดีๆหน่อย ให้มันได้เรื่องได้ราวหน่อยลูก คูณสิบห้า ถูกต่อบอกเงียบกุ๊บ คูณเท่าไหร่วะเนี่ยสิบเอ็ด
You make a fine
ยังอยู่ครับ
statue.
คูณยี่สิบสอง ยังอยู่ครับดีมาก บึ้มบ้าม ล้างวิเลต โลภดิ เปิดหัวมันต้องเอาเอาให้ได้ก่อนได้แล้วต้องเอานะลูกฝากไว้ด้วยแอมแฟร์ช่วยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไปแล้วสวัสดีค่ะ